เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
อะไรวะพี่ไอ้
มาดูดิดิเพิ่มเพิ่ม
ฮะ
อ่า
อยู่ไหน
นี่แหละตามชื่อมาดิเนี่ย
พี่
มึงดู
มันอยู่บนฮอ มันอยู่บนฮอกันสามตัวสอยฮ
มึงดู
ไปไหมไปไหม
อดิพี่
ไปครับแท็กซี่แท็กซี่มาส่งเชิญครับ
อะมันเข้ามาไง
กินมา
เฮ้ยรอสิ
แป๊บนึงกลับรถก่อน
ต้องต้องถอยเลยเอ้ยกลับรถกลับรถ
เอ้า เข้ามาได้ไง
กินผามา
นั่นแหละคือคำถาม
ไปไหมไปไหม
สวัสดี
เข้ามาได้ไง เข้ามาได้ไงเนี่ย
แท็กซี่แท็กซี่ อ๋อ
เฮ้ยพี่สปายเข้าเปล่า
แท็กซี่ไปส่งสยามมาแท็กซี่
เข้าอะไรเข้าอะไร
ส่งสยาม
เข้ารถเปล่าเข้ารถเปล่าอยู่เนี่ย เฮ้ยไม่ใช่
ไม่มันยังไม่เคลียร์มันยังไม่เคลียร์
เสียงไอ้ปื้มมันเบาอ่ะบางที
ผมขอเคลียร์ก่อน
อะไรนะ
ติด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 
โอเคปรับบูละ กี่เสียงปื้มเออ
มายากนิดนึงมายากนิดนึง
เออ
เปิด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 
มายากด้วย
เปิดเปิด เปิดเปิด
ว่าถ้ากูเดินนี่กูถึงนานแล้วนะ
เปิดเปิด
อันนี้ปลอดภัยกว่า
ไม่เป็นไรมีบริการมีบริการ
เออดิกูได้ตั้งแต่เข้าเลยเอ้ยโอ้ย
ตุ้ม โอ้ย
สรุป
เฮ้ยพี่ไอ้รถที่พี่นั่งอยู่อ่ะพี่
ยิงหน่อย
เขาทำฮอผมคว่ำไปแล้วทีนึงอ่ะพี่
เฮ้ยไม่ไม่
เฮ้ยอันนั้นฮอเราอันนั้นฮอเราพี่อันนั้นฮอเรา
พอเราพอเรา
กูกูจะยิงแม่งเลย
ข้าวก่อน
กินข้าวก่อนพี่กินข้าว
ที่ไหนยิงฮอวะ
ขอบคุณครับ
กินข้าวดีกว่า
ที่ไหนยิงแบ็คฮอกใจเย็น
ขอบคุณครับผม ไปปื้มถึงที่หมายละ
แล้วที่ไหนยิงแบ็คฮอคครับ
ถึงที่หมายแล้วกูโดดร่มกลับ
<laughs>
ดูกู
บร
ดู
แบ็คฮอคบัก
เรียบร้อยหอแตก
เรียบร้อยใบพัดพัง
ใบพัดพัง
ลงไงทางไหนวะ